ซีรินไม่ได้สนใจเลยนะว่าชลลี่มันจะอิจฉาใคร มันไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยเรื่องเนี้ย นี่พี่รู้ตัวหรือเปล่าว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น
นี่อยู่จะเอาไง
เอายังไงอ่ะ ทำไมพี่ถามเหมือน เรื่องทั้งหมดมันเป็นการตัดสินใจของซีรินคนเดียว พี่ถามแบบเนี้ย นะไม่สิรู้สึกซีรินแม่งเป็นผู้หญิงที่ เอาแต่ใจ น่ารำคาญ พูดอะไรก็ไม่รู้คิดอะไรก็ไม่ได้อะ ทำไมซีรินต้องมากดดันกับคำถามที่ ไอ้เรื่องบ้าทั้งหมดมันเป็นปัญหาที่พี่นันสร้างขึ้นมา พี่คาดหวังให้ซีรินตอบว่าอะไร อ๋องั้นเราก็เลิกกันอย่างเงี้ยเหรอ ทำไมพี่ไม่คิดถึงความรู้สึกของซีรินบ้าง พี่เคยคิดไหม ว่าคนในบริษัทจะมองซีรินยังไง มันไม่ง่ายนะ ที่ต้องทำเหมือนไม่มีอะไรต่อหน้าคนอื่นทั้งที่ข้างในแม่งอยากจะด่าพี่ชิบหาย แต่ซีรินก็ไม่ทำเพราะไม่อยากให้ใครมองพี่อนันต์ไม่ดีอ่ะ
มันก็ไม่ใช่ว่ายูไม่รู้ว่าเราเป็นคนยังไงตั้งแต่ก่อนแต่งนะ เราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วด้วยนี่
พี่อนันต์ไม่อายปากบ้างเลยเหรอ พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องตลกที่พูดส่งๆไปอย่างนั้นเหรอ ใช่ ซีรินรู้เลยแหละว่าพี่เป็นยังไงก่อนแต่ง แต่มันก็ควรจะคิดได้แล้วปะ พี่อนันต์ไม่อยากปรับปรุงตัวเองเลยเหรอ คิดว่าการเป็นผู้ชายเจ้าชู้เอากับคนอื่นไปเรื่อยมันเป็นเรื่องสนุกที่พอเมียจับได้ก็โดนทำมันบ่นหน่อยอย่างเงี้ยเหรอแล้วมันก็ลืม นอกจากตัวเอง พี่เคยคิดถึงคนอื่นไหม เคยคิดถึงลูกๆไหมว่าเขาจะรู้สึกยังไง
แล้วลูกๆเกี่ยวอะไร
เกี่ยวหมดเลย แล้วเราจะสร้างครอบครัวไปทำไม ถ้าพี่ยังเห็นแก่ตัวแบบนี้ ถ้าพี่อนันต์ไม่แคร์ใครเลย พวกเราจะอยู่กันยังไง พี่จะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอ อะไรที่ซิลินทนได้ ใช่ว่าซิลินจะทนมันได้ตลอดนะ
ซิลิน
รักของเธอนั้นจริงหรือเปล่า หรือว่าเธอ รักกันแค่ชั่วคราวหรือฉันควรต้องยอมรับความจริง